สวัสดีครับ ผมดอสนะฮะจากดีพนรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะฮะวันนี้อยู่กับ Toyota Camry สองจุดสี่ V เครื่อง สองพันสี่ เบนซิน เกียร์ออโต้ ปี สองพันแปด นะครับ ก็แดดอาจจะแรงๆหน่อยนะครับวันนี้นะ วันนี้ก็เป็นรถที่เข้ามาใหม่ นะครับ มันจะมีอีกคันเป็นเทียน่าสีดำนะครับ แต่วันนี้ผมจะเอา Camry มาพูดก่อนนะ มาเช็คกันเลยดีกว่า ไฟหน้าใสกิ้ง ไม่มีอะไรตายข้างในนะ ไม่มีแตกหักด้วยนะ อันนี้ไฟสปอตไลท์ใสกิ้ง ไม่มีอะไรตายข้างใน ไม่มีแตกหัก แล้วก็กระจังหน้าก็เหมือนกันนะ กระจังหน้าเนี่ยใส ไม่แตกหักเหมือนกัน แล้วก็พลาสติกสีดำอย่างเงี้ยอยู่ครบเลย นะครับ ด้านล่าง ไฟสปอตไลท์ด้านนี้ก็เหมือนกัน ไฟหน้าด้านนี้ก็สวยใสกิ้ง นะครับ โอเค รถเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินสวยมาก ไม่เคยทำสีเลยนะฮะ มาเดิมๆอย่างนี้จากลูกค้าเลยนะครับ จะมีแค่ล้อที่ไม่ใช่ล้อเดิมของเขานะฮะ รถคันนี้ทรงสวยมาก แล้วก็ กาบอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบเลย โครเมียมตรงกาบยังอยู่ครบ รถสะอาด โอเค แล้วก็ไฟท้ายใสกิ้ง ไฟท้ายใหม่กิฟแล้วก็ไฟด้านล่างตรงเนี่ย ตรงกันชนท้ายเห็นไหม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแตกหักเลย นะครับ ใส ปลายท่อนี่ของเดิม วี เอส ซี ยังอยู่ สองจุดสี่ วี ยังอยู่ แล้วก็โครเมียมตรง ฝากระโปรงท้ายยังอยู่ โลโก้ Toyota ยังอยู่ Camry อยู่ ไฟท้ายด้านนี้อยู่ครบนะคะ แล้วก็ใสแดงกล่ำเลย นะครับ แล้วก็ไฟด้านล่างก็ยังอยู่เหมือนกันนะ ไม่มีแตกหักเลย มีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยสำหรับคันนี้ นะ แล้วฟิล์มเนี่ยมืดตึ๊บเลยนะ ฟิล์มพร้อมใช้งาน ไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่อีกแล้วนะ ทุกคน โอเคครับ กาบด้านนี้ก็ยังอยู่ โครเมียมยังฝังอยู่ด้านใน ไม่เคยถูกลอกออกมาเพื่อแต่งใหม่เลย สักนิดเดียว นะ บอดี้ไม่เคยชนหนักสักนิดเดียว โอเค เดี๋ยวเราไปบวกกันกับภายในกันเลยดีกว่า นะเมื่อวานเนี่ย อากาศกำลังสบาย แต่วันนี้ร้อนสุดๆกันไปเลยนะ มาต่อกันที่ภายใน ภายในเนี่ย หนังสวยมาก ไม่มีรอยขีดข่วนเลย ตรงนี้ก็เหมือนกัน รอยขีดข่วนไม่มีเลย หนังสวย ไม่เคยถูกถลกออกมาแล้วทำใหม่ ใส่ซิลิโคนแล้วซิลิโคนปลาแหลมออกมาไม่มีของแบบนั้นนะ อันนี้ก็เป็นมือจับนะ อาจจะมีร่องรอยการใช้งานเพราะถูกจับแบบเนี้ย นะครับ บ่อยจนทำให้มีสีถลอก แต่ผมไม่พ่นให้หรอก ผมจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ นะ อันนี้ก็กระจกไฟฟ้านะ ไม่มีแตกหักเลย แล้วก็ที่เปิดโครเมียมไม่มีถลอก หนังไม่ได้ถลกออกมาแล้วเห็นเนื้อข้างในไม่มีนะฮะ โอเค แล้วก็นี่ครับ สภาพสวยมากนะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยสักนิดเดียว แล้วก็ไม่มีความสกปรกเลย ไฟตรงนี้ก็ยังติดอยู่ข้างในเนี้ย ไม่มีแตกหักกรอบก็ไม่มีแตกลำโพงไม่มีทะลุ แล้วก็ไม่มีความสกปรกเลยสักนิดเดียว โอเคครับ มาดูที่พวงมาลัยลายไม้หนังอาจจะมีตรงนี้นะครับ เป็นตำหนิอยู่ แต่ตรงอื่นไม่มี แอร์แบ็กพร้อมใช้งาน multifunction อยู่ครบนะ ปุ่ม memory แล้วก็อันนี้ก็คือถ้าสมมุติใครที่ไม่ชอบเอ่อ park sensor ให้มีเสียงเนี่ย ก็ คือถ้าพูดง่ายๆก็คือถ้าใครไม่ชอบเสียงเวลาถอยหลังกดปิดตรงนี้เลย อันนี้กด ปิดกระจกมองข้าง อันนี้ปรับเลนกระจกมองข้างนะ โอเค ลายไม้ช่องแอร์อะไรไม่มีขาดเลย นะครับ คอนโซลหน้า โอ้โห สวยมากนะ ยังนิ่มอยู่เลยนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรอยู่ข้างใน ช่องแอร์ไม่มีแตกหัก ไม่มีทะลุ ช่องแอร์ด้านนี้ก็ไม่มีทะลุเหมือนกันนะ ครบพร้อมเสร็จสรรพเลย แล้วก็มาที่โซนวิทยุกันบ้าง วิทยุเนี่ยอยู่ครบไม่มีแตกหักเลย อันนี้คือม่านหลัง อันนี้ก็คือสำหรับใครที่มีความร้อนตรงสะโพกเนี่ย คุณปรับได้เลย แล้วจะมีแอร์ออกออกมานะฮะ แล้วก็ ที่จุดบุหรี่หายไปนะครับ แต่ว่าที่เขี่ยยังอยู่แล้วก็ถอดออกได้นะครับ อันนี้ที่ใส่แก้วน้ำสะอาดฆ่าเชื้อโรคเรียบร้อยแล้ว หัวเกียร์เนี่ยหนังไม่มีขาดไม่หนังไม่ถลกออกมาจนเห็นเนื้อในหรือเห็นกระดูกข้างในของเกียร์เลยนะ ช่องอะไรตรงนี้ยังอยู่ครบนะ แล้วก็ไม่มีแตกหัก ด้านนี้ก็เหมือนกันสวยกิฟกระจกเนี่ยไม่มีรอยขนแมวเลยสักนิดเดียว ลายไม้ไม่มีแตกหักเลยนะ ลายไม้ใช้งานได้ปกติ อันนี้ฝายังอยู่แถมไม่ได้ดึงออกมาอย่างนี้ แต่เป็นการเปิดอย่างนี้ นะครับ ฝายังอยู่ภายในนี้สะอาดกิฟเลย ลิ้นชักเปิดมาใช้งานได้ปกตินะ ใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวก่อน โอเค ตรงนี้ก็ใช้งานเปิดได้ปกติ อันเนี้ยจะมีรอยถลอกอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดวิธีที่คุณจะเปิดดูก็ดันมาอย่างนี้ แล้วคุณจะเห็น นะครับ รอยถลอกนะ ไม่ใช่รอยแตกนะ ถลอกนะครับ แล้วก็เห็นเนื้อข้างในของ อ่าพลาสติกนะฮะ โอเค เบาะด้านข้างเนี่ย สามารถกด ปรับไฟฟ้าได้นะ สำหรับใครที่แฟนหรือว่าคนนั่งข้างๆเนี่ยนอนหลับอยู่ แต่เราอยากจะปรับให้เขานั่งสบายๆ คุณก็กดตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าสำหรับคนนั่งข้างหลังเนี่ยอยากจะปรับ เบาะ อย่างเงี้ย คุณก็ไม่ต้องรบกวนคนนั่งข้างๆ หรือคนขับเลย คุณกดให้เขาได้เลยนะฮะ เบาะเนี่ยยังอยู่ในสภาพดีเบาะหนังนะครับ สวยงามมาก Perfect Original King มากนะ โอเค ต่อไปดูบังแดดกันบ้าง กระจกแตกหรือเปล่า ตึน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  กระจกไม่แตกไฟติดนะ ทุกคนเยี่ยมไปเลย นะฮะ โอเค ไฟติด ไฟติด ติด ติด นะ แล้วก็ใส่แว่นได้ หรือคุณจะใส่อย่างอื่นก็ได้นะ หรือคุณจะแอบเงินภรรยาของคุณก็ได้นะครับ ไฟติดครับ เปิดมาไฟติดปกติ บังแดดยังอยู่ครบนะ โอเค แผงประตูเรียบร้อย คอนโซลหน้าเรียบร้อย เบาะข้างเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูเบาะที่ผมนั่งกันบ้าง เบาะเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ เป็นเบาะหนัง ไม่มีฉีกขาดเลยสักนิดเดียวนะ อันนี้ตัวปรับไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ อันนี้เปิดถังน้ำมัน อันนี้แล้วก็เปิดฝาท้ายตรงนี้นะครับ ตรงบันไดเนี่ยยังสวยอยู่เลย สติ๊กเกอร์อะไรพร้อม พร้อมใช้งานเลยสำหรับคันนี้ขับดีขับมันสะใจมากช่วงล่างดีหนึบ แล้วก็เรามีอันนี้ให้ นี่ที่หลายๆคนชอบขอมา เรามีติดให้พร้อม นะครับ แล้วก็สำหรับข้างหลังเนี่ย วี ไอ พี หน่อย มีม่านให้นะครับ แล้วก็ แผงประตูสวยลายไม้อยู่ครบ ไม่มีแตกหักแลกเกอร์ไม่ลอกนะ หนังไม่มีขาดไม่เคยถูกถลกออกมานะครับ แล้วก็แปะไปใหม่ อันนี้ ที่เขี่ยบุหรี่ เอาออกมาได้ข้างในสะอาดเรียบร้อยแล้ว น้องโตจัดการให้แล้ว ปุ่มกระจกไฟฟ้าอยู่ครบ โครเมียมไม่เคยถูกถลกหนังออกมา โครเมียมสติกเกอร์เนี่ยเอ่อโครเมียมเนี่ยไม่ไม่มีฉีกขาดอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ซอกนี้สะอาดนะครับ ไม่มีแตกหักเลย ไฟยังอยู่ครบกรอบไม่แตก โอเคสำหรับใครที่ไม่ ชอบม่านก็สามารถเก็บได้ นะ ปึ๊บตรงนี้ โอเค ข้างหลังตรงนี้ไม่ห้อยนะ ไม่ห้อย บันไดสวยไม่มีแตกหักเลย เบาะสวย แล้วก็ไม่มีฉีกขาดเลยสักนิดเดียว อันนี้คือแอร์หลังนะทุกคน แอร์หลังนี่ ช่องแอร์ไม่แตกเลย อาจจะมีริ้วรอยตรงนี้บ้างนะ แต่ช่องแอร์นี่ไม่แตกใช้งานได้ปกติ อันนี้นี่ใส่แก้ว ใส่แก้วน้ำนะ ลายไม้ไม่มีแตกหัก ตรงนี้เนี่ยไม่เคยถูกพิงมาก่อนเลยด้วยซ้ำนะครับ ไม่เคยถูกวาง วางแขนมาก่อนเลยเพราะสะอาดมาก อันนี้เปิดไปได้ คุณจะใส่ผักหมูเนื้อสดหรืออะไรที่เป็นอ่าที่จะประกอบอาหาร แล้วคุณเปิดฝานี้ไว้แอร์ก็จะเข้าไปของคุณจะได้ไม่เสีย หรือคุณชอบตกปลา คุณก็เอาคันเบ็ดเหยาะใส่เข้าไปแล้วก็ เออไม่รู้นะว่ามันจะยาวไปถึงข้างหน้าหรือเปล่า ใส่คันเบ็ดก็น่าจะได้เหมือนกันนะทุกคน โอเค หรือคุณจะใส่อะไรก็เรื่องของคุณแล้วกันนะครับ ไปลุยกันต่อดีกว่า ตรงนี้ไม่ขาดไม่ขาดสภาพสวย สวยงามมากนะฮะ ตรงนี้ไม่ห้อยนะ ไม่ห้อย ไม่ห้อย โอเค ด้านบน ด้านบนสวย มาดูซิไฟติดไหม อันนี้เนี่ยหลุดออกมาหน่อย เดี๋ยวผมจะติดกาว ให้ดีๆเลยนะ อันนี้ไฟติด ไฟติด นะครับ ติด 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 โอเค เยี่ยม ใช้ได้นะ เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อ อันนี้ก็คือตาข่ายของด้านหลังยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยสะอาดสะอาดมาก กว้างใส่กระเป๋าเดินทางได้นะครับ ใส่อะไรก็ได้ที่คุณต้องการนะอุปกรณ์อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเปิดดูข้างในดิ อันนี้มียางอะไหล่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ฝาถังน้ำมันก็เหมือนกันเป็นสีดำนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยเรายินดีไปส่งให้ถึงบ้านคุณนะครับ คุณแค่ช่วยส่งพี่ๆผมกลับด้วยแล้วกันนะ ให้ค่าน้ำมันเขาขับรถกลับมาก็แค่นั้น เราไม่มีค่าจัดส่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ ส่งได้ทุกจังหวัดเลย ภาคใต้ก็เคยไปส่งมาแล้วนะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันดีกว่า โอเคครับ สภาพแผงประตูด้านหลัง หนังตรงนี้สวยมาก สวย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  ม่านก็ยังมีนะ ม่านก็มีนะ หรือใครไม่ใช้ก็นี่เอาออกได้นะครับ โอเค มือจับโครเมียมยังอยู่ครบนะ กระจกไฟฟ้าอยู่ใช้งานได้ปกติ แล้วก็ที่เขี่ยบุหรี่ก็มีให้นะ แผงประตูสวยมาก ไม่มีรอยขีดข่วนเลยสักนิดเดียว รถคันนี้สวยมากภายในไม่ช้ำ แถมสะอาดอีกต่างหากฆ่าเชื้อโรคโดยผมเรียบร้อยแล้ว เบาะสะอาดเนียบ โมนาลิซาจะชัดเลยเนี่ยฮะ เบาะลายจะต้องเป็นรูๆแบบนี้นะทุกคนทั้งหน้าทั้งหลัง จำเอาไว้ให้ดีนะ นะครับเผื่อคุณอาจจะไม่ซื้อที่ผมแล้วไปซื้อที่ใกล้บ้าน ผมก็ยินดีแฮปปี้เลยนะครับ ดูแล้วจำเอาไว้นะ เดี๋ยวผมจะโชว์สตาร์ทเครื่องให้คุณดูด้วย โอเค มากันที่แผงประตูอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านนี้เป็นหนังนะครับ หนังบวกลายไม้ มือจับโครเมียมใช้ได้ แล้วก็กระจกไฟฟ้าอยู่ครบ ตรงนี้นะครับ อาจจะมีรอยถลอก แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะแบบสีซีดไม่มีจะมีแค่ถลอกตรงนี้อย่างเดียวนะ แล้วก็ลำโพงไม่มีแตกหักไม่มีทะลุ ไฟอะไรเนี่ยยังอยู่ครบอยู่เลย กรอบไฟยังอยู่ครบเคเยี่ยมแจ่มมาก แล้วก็บันไดตรงนี้นะ พลาสติกอะไรไม่มีแตกหักเลย ที่จริงไม่มีแตกหักทั้งสี่ด้าน แล้วก็มาให้ดูอาคอนโซลหน้าคอนโซลหน้าด้านนี้กันหน่อยนะ ช่องแอร์ลายไม้อยู่ครบไม่มีแตกเบาะด้านนี้ก็ที่ให้ดูไปแล้วนะ ก็สวยงามใช้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกัน ครับก็อันนี้เป็นเครื่อง vvti สิบหก วาล์วนะครับ รอยองรอยอาร์คอะไรยังอยู่ครบเลยนะ รถไม่เคยลงน้ำยามาก่อนนะ แล้วก็รอยอาร์คยังคมอยู่ แจ่มมาก ไม่เคยลงน้ำยา ไม่เคยลงน้ำยาสักนิดเดียวนะครับ ไม่มีเลย ใช้แค่น้ำเปล่าล้าง สภาพดีมาก รถสะอาด เช็ดด้วยน้ำเปล่าทั้งนั้น โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูราคากันดีกว่า ครับก็สำหรับคันนี้นะฮะ ราคาที่ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท เท่านั้นนะครับ แล้วก็ฟรีดาวน์ด้วย ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุ ผ่อนก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท หกสิบ งวด สี่สิบแปด งวด ได้หมด เจ็ดสิบสอง งวดเนี่ย ต้องมาคุยกันก่อนนะสำหรับใครสนใจก็โทรมาเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพนรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะ มาลองรถได้ที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที หรือใครสะดวกที่จะคุยไลน์เนี่ย ก็โทรมาเลย เฮ้ย โทรบ้าเลย แอดไลน์มาเลย at wgy ศูนย์แปดแปดศูนย์ d อย่าลืม at sign ด้านหน้าด้วยนะฮะ ก็ยินดีให้ลองขับเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องเครดิต หรือว่าไฟแนนซ์อะไรต่างๆเนี่ยก็เหมือนเดิม โทรหาคุณอมรรัตน์ได้เลยนะ แกผมบอกแกแล้ว แกบอกว่ายินดีตอบคำถามนะครับ ไม่ต้องซื้อรถกับที่ผมก็ได้นะ เข้าใจปะคุณอาจจะมีปัญหาจากที่อื่นมาแล้วคุณมาปรึกษาเรานะต่อให้เครดิตคุณไม่สามารถซื้อรถได้แล้ว คุณก็มีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าคุณควรจะทำยังไงต่อไปกับเครดิตของคุณ โทรหาเคอมรรัตน์ได้เลย แกเป็นเจ๊ใหญ่ของพวกเราเองนะครับ ก็บอกปัญหาแกไปให้หมดเลย แกยินดีจะตอบนะ ก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว รถเนี่ยสำหรับคันนี้ใครที่ออกรถคันแรกเนี่ยยังไม่รู้ระบบอะไรต่างๆเนี่ยคุณบอกได้เลยนะ เดี๋ยวจะมีพี่ๆพนักงานพี่ผมเองช่วยดูแลให้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่จำเป็นจะต้องใช้รถนะครับ แต่ว่าอาจจะกังวลเรื่องเงินดาวน์อะไรเงี้ย โยนแม่งทิ้งไปเว้ย เข้าใจปะแค่คุณอยากได้รถคุณเดินเข้ามานะครับ แค่นั้นก็ไม่มีปัญหาแล้ว แล้วเครดิตมีอะไรเนี่ยคุณบอกผมได้ตรงๆเลยนะ อย่าปิดบัง มันจะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วผมจะบวกให้คุณเองนะทุกคน โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะรีบไปตัดเสร็จแล้วถ้าทันเนี่ยผมจะถ่ายเทียหน้าต่ออีก วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ ทุกคนครับ อากาศแม่งโคตรร้อนเลย อันนี้คือสิ่งที่ผมรอมานานหลังจากที่พูดจบแล้ว ผมอยากจะบอกทุกคนว่าแม่งเป็นอะไรที่ดีมาก กับการได้ดื่มน้ำแบบนี้ในอากาศร้อนๆ ทุกคนครับ นี่คือตำหนินะ อันนี้คือตำหนิ เดี๋ยวผมจะซื้อมาใส่ให้ ผมเห็นแล้วแต่ผมลืมบอกนะครับ ก็วันนี้ก็โคตรสุดยอดเลย ไอ้น้ำส้มคั้นเนี้ย ผมแค่อยากจะพูดให้พวกคุณฟังเฉยๆ ผมร้อนมากระหว่างที่ถ่าย YouTube เมื่อกี้นะฮะ พอได้ซัดไอ้บ้านี่เข้าไปเนี่ย ผมแม่งเป็นอะไรที่โคตรดีเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์เลยนะ อันนี้ซื้อเองนะครับ แก้วละยี่สิบห้าบาท โอเค ผมไปตัดงานก่อน เดี๋ยวเจอกันทุกคน